<laughs> สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสุภาพร สิพามาสวบแซบอีกแล้วค่ะ สวบแซบเสยนะคะ วันนี้มากับบักเงาะ <laughs> มาเป็นสวนค่ะ <laughs> พะโลพะเล กินไปแน่แล้วเนาะ พวงนี้ประมาณ2 โลกว่าค่ะ บ่ฮอดร้อยดอก ข่อยสิตั้งจั่งใดนี่ โอ้ย ข่อยสิพาเจ้ากินบักเงาะนำเขียงอยู่บัดนี้ <laughs> แนมฮอดบ่เห็นคนกินบักเงาะบัดนี้ <laughs> เฮาลอยกินเนาะ เด็ดกินเลยค่ะ เด็ดกินเลยเนาะ บ่มีมีดเลยทุกคน มากินบักเงาะนำกันค่ะ ทางไกลทางไกล ฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรป ต่างประเทศเนาะค่ะ กินบักเงาะนำกัน กินนำลี้นำ ย้านมีคนมาลักกินนำ โอ้ เป็นยอย เป็นยอยอยู่ทางนี้ ลักกินบักเงาะ ย้านคนเห็น ช่วงนี้หน้าผลไม้เนาะ เมืองไทย ผลไม้ออกหลายค่ะ บักเงาะสดๆเลย เป็นพวง เป็นพวง มาเป็นพวงเลยเนาะ <laughs> มีแต่ยา หวาน มาค่ะ กินนำกัน บ่มีบ่อนตั้ง บ่เห็นฮอดเจ้าของบัดนี้ บ่เป็นหยังดอกค่ะ ลี้กิน ลี้กินบักเงาะ ย้านคนอื่นได้กินนำ ย้านคนอื่นได้กินนำค่ะ เงาะค่ะ เงาะ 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 ฉ่ำ กินหมดนี้ก็เบาหวานขึ้นตาพอดี เปิดบักเงาะให้เบิ่ง คนบักเงาะ <laughs> เอาหน่วยใดดีเนาะ เอาหน่วยนี้เนาะ หน่วยไกลๆกล้อง ปั๊บ <laughs> ไปแล้วค่ะ มื้ออื่นกินบักเงาะนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ